สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะเช่นเคยฮะกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งฮะทาง Channel YouTube ช่องนี้ แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook นะครับที่ ติดต่อผมได้ทั้ง2ช่องทางนี้ครับกับวันนี้ภารกิจของผมก็คือการส่งมอบรถยนต์นะฮะที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นกับโปรโมชั่นที่ขายดีมากนะครับสำหรับตอนนี้กับรุ่น4ประตูเตี้ย LDA ฮะกับโปรที่ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 69,000 บาทนะครับกับเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่จัดได้จบจริงตามโปรโมชั่นกับ FC ท่านนี้นะครับอยู่อำเภอตาคีนะฮะจังหวัดนครสวรรค์ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด การอยู่ต่างจังหวัดก็คือเรามีเจ้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปหาลูกค้าอยู่แล้วนะครับก็ให้วิ่งไปเซ็นเอกสารที่บ้านหรือที่ลูกค้านัดหมายได้เลยตรงนี้จะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับลูกค้าทำไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วก็ ส่งรายละเอียดมาว่าลูกค้าอยากตกแต่งรถตามเงื่อนไข ที่ผมส่งให้ไปว่าอยากตกแต่งแบบไหนก็มาคุยรายละเอียดกัน สุดท้ายลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามาแล้วก็รอรับรถครับสำหรับเคสนี้ลูกค้าก็รอรถนานเหมือนกันนะครับใช้ระยะเวลาประมาณ1เดือนกว่าๆนะครับสำหรับการที่จะได้ครอบครองรถคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะที่ยืนยันว่าโปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็คือดูที่การส่งมอบรถยนต์นะฮะที่จัดได้ตามโปรโมชั่นเคสนี้ก็จัดผ่านตามโปรโมชั่นใช้เงินออกรถเพียงแค่ 69,000 บาทเท่านั้นนะครับการตกแต่ง 69,000 บาทคันนี้เดี๋ยวไปชมกันนะว่า 69,000 บาทที่ลูกค้าใช้เงินออกรถเนี้ยได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะฮะกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับ เคสนี้ สำหรับลูกค้าก็คือทำอาชีพพนักงานโรงงานเนาะก็คืออยู่แถว ตาคีอยู่แถวนิคมอุตสาหกรรมแถวนั้นนะครับก็เนื่องด้วยจากลูกค้าไม่มั่นใจว่าลูกค้าจะจัดผ่าน หรือเปล่าก็เลยคุยรายละเอียดให้ผมฟังผมบอกว่าการที่ลูกค้ากลัวว่าไม่ผ่านถ้าลูกค้ายังไม่ลองยื่นเอกสารดูตรงนี้ก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าตัวเองผ่านไม่ผ่าน ผมก็เลยบอกให้ลูกค้าเตรียมเอกสารลองยื่นดูผ่านก็เอาถ้าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรเราจะได้รู้ว่าเราไม่ผ่านเพราะอะไรและสุดท้ายก็ยื่นก็ผ่านทีเดียวนะครับสำหรับเคสนี้ ก่อนอื่นก็ไปชมกันฮะกับบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์คันนี้แล้วก็ที่สำคัญไปดูว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างที่ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 69,000 บาทเท่านั้นนะครับกับรุ่น Cab 4 1.9 LDA สีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับผมคอยติดตามชมได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะคันที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือรุ่นที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือรุ่น Cab 4 1.9 LDA นะฮะหลังๆที่เห็นผมปล่อยรุ่น LDA ข้างๆเยอะนะครับเพราะว่าลูกค้าทำเรื่องกันเข้ามาเยอะมากนะครับตอนนี้ก็คือจัดสรรให้ตามคิวนะฮะสำหรับคันนี้คิวที่ลูกค้าได้รับก็ FC ท่านนี้อยู่แถว อำเภอตาคลีนะฮะจังหวัดนครสวรรค์นะครับกับการตกแต่งคันนี้ที่ลูกค้าเลือกการออกแบบเองตามที่เห็นในคลิปในช่อง ที่ติดตามมานะฮะในทางช่องของ YouTube นะครับตรงนี้การตกแต่งคันนี้เริ่มต้นด้วยตรงนี้เลยนะฮะ คันนี้ก็คือลูกค้าเลือกล้อครับอันนี้เป็นล้อใหม่นะฮะเป็นงานของ M Pro นะฮะ M1SR นะฮะรัดด้วยยาง2 5 2 3 5 4 58นะฮะล้อหน้านี่ครับ นี่เป็นล้องานใหม่นะครับ นี่ จัดได้ลงตัวนะฮะแล้วกดหน้าลงมา2นิ้วนะฮะสำหรับคันนี้ ส่วนล้อหลังก็คือใส่ซีรีส์265 40แล้วก็กดหลังมา3นิ้วนะฮะอันนี้คือ step ของการโหลดนะฮะหน้า2นิ้ว หลัง3นิ้วนะครับสำหรับรถซิ่งคันนี้นะฮะ FC ตาคีนะนครสวรรค์ สำหรับด้านท้ายการตกแต่งก็ ถอดกันชนหลังออกนะครับแล้วก็ใส่ค้ำหลบป้าย แล้วก็มีนี่ฮะ คันนี้ ลูกค้าเลือกท่อหน้าเพลานะครับสำหรับ การตกแต่งรถคันนี้นะครับจริงๆการเลือกท่อลูกค้าสามารถเลือกได้หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อเดิมหรือว่าท่อที่ออกท้าย หรือจะเป็นท่อที่ยิงตรงหน้าเพลานะฮะตรงนี้ก็คืออยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนะฮะตรงนี้ถ้าลูกค้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็แจ้งรายละเอียดตรงนี้มาได้เลยนะครับ นะฮะอันนี้คือมิติของล้อรถคันนี้นะฮะนี่ฮะ ถามว่าล้นไหมนิดเดียวครับ สำหรับ รถทรงแบบนี้ฮะแต่สวยไหมจะบอกว่าสวยมากนะครับสำหรับทรงรถแบบนี้นะฮะนี่ฮะ คันนี้ลูกค้าติดฟิล์ม 60% นะครับ นี่ฮะ ก็สวยเลยฮะแบบนี้ ส่วนการตกแต่งด้านใน คันนี้ลูกค้าเลือกโปรแต่งซิ่งนะครับโปรแต่งซิ่งก็คือจะมีดิฟฟี่อยู่แล้วฮะ ดิฟฟี่ OBD ก็คือเสียบปลั๊กใช้ได้เลยฮะไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะฮะวัดค่าได้ทั้งหมดทั้ง6ตัวนะครับ วัดค่าได้จริงๆแล้วก็มีเนี่ยฮะ วัดบูท ให้อีก1ตัวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับเป็นอีกหนึ่งเคสที่จบตามโปรโมชั่นนะครับทีนี้ลูกค้าจัดผ่านตามโปรโมชั่น ที่ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 69,000 บาทนะครับกับการดาวน์ 15% นะครับ โปรโมชั่นแบบนี้ส่งมอบมาเยอะมากนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ยืนยันว่าโปรโมชั่นดีไม่ดียังไงฮะวัดกันที่การส่งมอบรถยนต์นะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะครับตรงนี้เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์คันนี้ฮะที่ลูกค้าเดินทางมาไกลจาก จังหวัด นครสวรรค์นะครับ ติดตามชมได้เลยนะครับ โอ้รถสวยด้วย เดินทางปลอดภัยนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับติดตามการส่งมอบรถยนต์ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทยก็ยินดีให้บริการนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ